สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Black Clover Mobile กันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะพาทุกคนไปฟาร์มหาของอัตราคริกัน เพราะผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยเนี่ย ชอบที่จะเห็นตัวละครตัวเองนะครับ ตีแล้วมันติดคริเห็น damage สีเหลืองแล้วมันค่อนข้างภูมิใจนะครับผมเพราะว่ามันเป็น damage ที่ใหญ่แล้วก็แรงดี ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าดันอัตราคริเนี่ยมันเป็นดันไหนนะท้าทายทั่วไปนะครับดันอุปกรณ์ดันอัตราคริเนี่ยมันจะเป็น dungeon เทคนิคนะครับผมเป็นสีฟ้านะ ซึ่งเราต้องใช้ทีมสีเขียวในการตีก็แน่นอนนะครับผมก็จะมาแนะนำ auto farm นะครับผมโดยทีมราคาถูกที่สุดที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีกันแล้วผมก็จะแนะนำตัวเลือกที่มันดีกว่าด้วยนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมไปปรับใช้กันนะครับเพราะว่า ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี เนี่ยตัวละครไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับทีมที่ผมจะใช้ auto ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมนี้เลยนั่นเองนะครับจะมีตัวละครไลอานะที่เป็นตัวละครที่ต้องสุ่มส่วนอีกสามตัวละครที่เหลือเนี่ยหาได้ฟรีหมดเลยผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีกันเอาล่ะเราก็มาเริ่มกันที่ตำแหน่ง damage ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตำแหน่ง damage เนี่ยดีที่สุดไลอานะครับรองลงมาเป็นลิทนะรองลงมาต่อจากนั้นอีกเนี่ยก็จะเป็นเฟอร์โกเลียนนะครับรองลงมาต่อจากนั้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นยูโน่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอัพไปขึ้น แอล อาร์ ก่อนนะถ้าจะเอามาเล่นต่อไปตำแหน่งที่สองนะครับ debuff นะสำหรับตำแหน่งที่สองเนี่ยตำแหน่งในการสร้าง debuff ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยที่มันใช้พู่กันในการวาดรูปผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันตัวนั้นดีมากๆรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นี่แหละครับผมพี่ของโนเอลนะถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยก็ไปใช้วาลทอสได้นั่นเองนะครับต่อไปแท้งนะครับผมแท้งเนี่ยดีสุดก็เป็นลาเดสนะครับรองลงมาก็จะเป็นตัวเนียวนะแต่ผมขอเตือนก่อนแล้วกันถ้าใครจะเล่นตัวนี้ไปอัพดาวให้มันก่อนอย่างน้อยสองดาวนะครับเพราะว่า passive ในการอัพดาวสองดาวขึ้นไปเนี่ยมันจะมีการให้โล่ด้วยนะครับให้โล่แก่เพื่อนร่วมทีมนะที่มีค่า เอช พี ต่ำที่สุดนะครับผมเป็นเวลาสอง turn ซึ่งค่อนข้างดีมากๆนะครับจะช่วย save ชีวิตเพื่อนได้ดีมากๆแต่ถ้าใครมีลาเดสก็จะดีขึ้นไปอีกและตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง healer นะครับก็ไม่มีใครแย่งงานมิโมซาได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าใช้มิโมซาเนี่ยบอกเลยว่าสบายนะครับถึงแม้ว่าเราปล่อย auto ไปมีตัวละครในทีมเราตายเนี่ยมิโมซาก็สามารถชุบได้นะครับผมผมมองว่าการฟาร์มดันสีฟ้าเนี่ยง่ายกว่าการฟาร์มดันสีแดงเยอะเลยนะด้วยความที่เรามีตัวละครอย่างมิโมซาทีนี้แล้วก็มาดูการอัพสกิลของแต่ละตัวละครกันนะครับ สำหรับไลอาเนี่ยในการลงดันนะครับผมผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนการ์ดนะครับเป็นการ์ดของยามินะเพราะการ์ดของยามิเนี่ยมันจะมี buff ให้ตัวละครไลอาตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับมันจะดีกว่าการ์ดประจำตัวของตัวละครไลอานะครับเวลาเล่น พี วี อี แต่ถ้า พี วี พี เนี่ยการ์ดไลอาจะดีกว่านะส่วนสกิลก็จะเน้นไปที่สกิลหนึ่งกับสกิลสามตัวที่สองนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นของ เอ็ม เอ ที เค เลยนะครับคือยืมของของตัวละครอย่างโลตัสมาใส่ให้นั่นเองนะส่วนสกิลผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับอ๋อแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสกิลไฮไลท์นะครับก็คือสกิลผสานนั่นเองนะเวลาที่มันทำการประสานกับตัวละครไลอาเนี่ยมันจะสามารถทำให้ไลอาตีธรรมดาอีกรอบหนึ่งใน turn นั้นนะครับก็เท่ากับว่าใน turn หนึ่งไลอาจะสามารถทำการออกสกิลได้ถึงสองรอบเลยนะซึ่งดีมากๆส่วนข้อดีของตัวนี้ก็น่าจะเป็นการลดพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากสกิลสองต่อไปแท้งนะครับแท้งผมก็ไม่ได้อัพอะไรนะใส่ของ def นะครับ สกิลก็ไม่ได้อัพใส่แค่การ์ดประจำตัว และมิโมซ่านะครับมิโมซ่าเนี่ยเป็นตำแหน่ง key ของเราเลยนะครับผมตราบใดที่น้อง heal แรงเนี่ยทีมเราไม่ตายยังไงเราก็ผ่านได้นะ แนะนำว่าให้ทำ เอ็ม เอ ที เค ขั้นต่ำไว้ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ไม่ก็ หมื่นสามพัน ส่วนสกิลก็จะเน้นเป็นสกิลสองแล้วก็สกิลพิเศษนะครับแต่ว่าผมก็แทบจะไม่ได้อัพเวลให้เลยอ๋อแล้วนอกจากทีมนี้เนี่ยผมก็จะมีทีมไลอาร์ combo กับลิทให้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาไว้ดูหลังจากจบทีมนี้ auto ก่อนนะส่วนแนวทางการตั้งสกิลผมก็จะตั้งเป็นตามนี้นะครับจะให้ไลอาร์เนี่ยใช้สกิลแรกใน turn แรกนะครับผมเพื่อที่มันจะได้ตีหลายๆตัวนะคือไลอาร์เนี่ยเวลาตีธรรมดามันตีเป็นหมู่นะครับซึ่งดีมากๆส่วนตัวที่สองนะครับก็จะเน้นใช้สกิลประสานนะครับก่อนนะครับผมแล้วคอยไปใช้ ulti นะเวลาประสานกับไลอาร์มันก็จะทำให้ไลอาร์ได้ตีอีกรอบด้วย ส่วนตัวละครคราวนะครับก็จะใช้เป็นสกิลสองกับสกิลประสานนะครับเพราะว่าสกิลสองกับสกิลประสานเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม buff ป้องกันนะครับผมให้กับมันเองนะให้มันยืนได้นานๆส่วนมิโมซ่าเนี่ยก็จะใช้เป็นสกิลสองก่อนแล้วคอยใช้เป็นสกิลพิเศษก็เดี๋ยวเรามาทำการปล่อย auto กันเลยนะครับทีมนี้ผ่านได้สบายๆแต่ก่อนที่ผมจะเล่นคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูการประสานของตัวละครไลอาร์กับตัวนี้ก่อนนะครับผมเห็นไหมพอมันประสานกันก็จะทำให้ไลอาร์เนี่ยได้ออกสกิลสองรอบในหนึ่ง turn เลยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะเร่ง speed คลิปแล้วนะ เป็นไงล่ะครับผมทีมราคาถูกแบบนี้ก็สามารถผ่านได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็ปล่อย auto โดยที่ไม่ต้องกลัวตายด้วยนะเพราะต่อให้มันจะตายนะครับเดี๋ยวมิโมซ่าเนี่ยมันตีไปตีมามันเพิ่มค่า เอช พี ตัวเองเดี๋ยวมันก็ทำการชุบขึ้นมาใหม่อยู่ดีนะครับทีมนี้เนี่ยสบายแน่นอนนะอ่ะทีนี้เผื่อว่าใครได้ลิสมาแล้วก็อยากเล่นคู่กับลิสนะครับผมการจัดทีมคู่กับลิสเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับใส่ลิสไปแทนตัว debuff ได้เลยนะแล้วก็มีตัวแทงอีกตัวหนึ่งกับ healer อีกตัวหนึ่งเนี่ยทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่เล่น safe safe ได้ดีมากๆแต่ถ้าใครแบบอยากเห็น damage แรงๆนะครับถ้าภาษาแรงๆเนี่ยสามารถเอาตัวแทงออกไปได้นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวแปะ debuff นะครับมาแทนแบบนี้ได้นะแต่ว่าทีมนี้ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะครับเสี่ยงตายนะแนะนำว่าให้มีแทงอีกตัวหนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าเป็นตัวละครอย่างลาเดสจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับในตำแหน่งแท้งคือถ้ามีลาเดสเนี่ยผมคิดว่าทีมนี้เล่นสามตัวผ่านสบายๆนะส่วนการตั้งสกิลสำหรับทีมนี้ผมก็จะตั้งเป็นประมาณนี้นะครับจะให้ตัวละครอย่างลิสเนี่ยเป็นคนใช้ท่าประสานนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะผ่านสบายๆไหมผมก็ขอเร่งคลิปเลยแล้วกันนะครับ ทีมไลอาคู่กับลิทเนี่ยก็สามารถจบได้สบายๆเหมือนกันนะ ขอดู damage หน่อยนะครับผมก็ damage ไลอาเนี่ยทำได้มากกว่านะครับ ส่วนลิทเนี่ยเอามาใช้แค่ท่าประสานล้วนๆ เพราะท่าประสานของเขาสองคนเนี่ยแรงมากๆ แต่ตัวแบกที่แท้จริงเนี่ยก็คือมิโมซาเนี่ยนะครับฮิวเป็นล้านเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในการพาทีมราคาถูกนะครับมา auto ฟาร์มหาอุปกรณ์อัตราคริในชั้นที่ สิบห้า ก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับผมก็ตัวที่ดีกว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าเราสามารถอัปเกรดตรงตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับแต่ถ้าจัดทีมตามผมแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็ลองเช็คดูว่าเราทำการอัพ skill หรือยังตีบวกของหรือเปล่านะครับและก็ที่สำคัญเลยนะค่า เอ็ม เอ ที เค มิโมซาเนี่ยมีเกินหมื่นหรือยังนะครับผมถ้ายังไม่เกินหมื่นมันอาจจะฮิวไม่ทันแล้วตายหรือเปล่าก็ลองเช็คดูนะครับมีอยู่ไม่กี่จุดที่เราจะทำพลาดไปนะแต่ถ้าจัดทีมตามผมอัพของทุกอย่างได้ตามผมนะคือค่าทีมผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ก็ผ่านได้กับทีมที่ใช้ตัวฟรีถึงสามตัวนะก็ลองไปดูเป็นแนวทางได้นะครับใครที่มีตัวดีกว่าถ้ามีลายเด็ดก็ใส่แทนได้นะครับผมถ้ามีหัวหน้าหน่วยในการวาดรูปก็มาใส่แทนได้ก็จะผ่านง่ายกว่านี้แน่นอนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะมาฟาร์มของหาของอัตราคลิกกันได้อย่างสนุกแล้วก็ไม่เกลือแล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ